สวัสดีครับทุกคนผม Bundit Ungrangsee วันนี้จะมาสอนออกกำลังกายทำยังไงให้ตัวเองหน้าเด็กลงทุกวันนะครับทุกคนทักตลอดเวลานะครับถ้าเจอตัวจริงก็จะบอกว่าทำไมคุณบัณฑิตหน้าเด็กอย่างนี้ผมอายุ 47 แล้วนะครับคุณรู้ไหมเคล็ดลับผมคืออะไรคือไอ้เจ้าตัวนี้แหละไอ้ trampoline เพราะว่า trampoline เป็น number one anti aging exercise on the planet ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ย้อนวัยที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ NASA นี่ confirm ว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าแทรมโพลีน10 นาทีนี่เท่ากับวิ่ง 30-40 นาทีนะครับแล้วก็ไม่กระแทกด้วยข้อสำคัญคืออันนี้แหละวิ่งเนี่ยมันโคตรจะกระแทกเลยนะครับมันกระแทกมากๆเลยแล้วคุณจะมีปัญหาเข่าตอนอายุสูงขึ้นนะครับแต่ว่าแทรมโพลีนเนี่ยเนื่องจากมีสปริงที่มาคอยรองรับการกระแทกทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากๆเลยสำหรับทุกคนนะครับพูดง่ายๆผมลองแทรมโพลีนมาเยอะแล้วแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเด้งมากๆเลยนะครับมันมีรุ่นเดียวในประเทศไทยนะครับผมถึงได้นำเสนอรุ่นนี้ด้วยความจริงใจเลยเพราะว่าตัวเองลองแทรมโพลีนมาหลายรุ่นแล้วรุ่นถูกๆก็เคยลองมันเจ็บเข่ามากแล้วเสียงดังมากๆเลยแล้วก็ไม่ work ไอ้การที่ร่างกายมันหลั่งสารเอนโดรฟินหรือสารความสุขต่างๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือแค่ได้กระโดดแค่นาทีเดียว2นาทีเนี่ยมันรู้สึกถึงความแตกต่างเลยว่ามันดีกว่าไอ้แทรมโพลีนที่ผมเคยใช้มาเพราะว่าถ้ามันไม่เด้งเนี่ยหนึ่งมันกระแทกเข่าสองมันไม่มันไม่สนุกอ่ะมันไม่มีความสุขออกมาแต่พอได้มาลองไอ้แทรมโพลีนตัวนี้นะรู้สึกถึงความแตกต่างว่าเฮ้ยมันมีความสุขขึ้นมาเลยแล้วมันไม่กระแทกมันสนุกมันเด้งเด้งได้สูงขึ้นคุณดูด้วยนะเด้งได้ สูงมากเลยถ้าเกิดเด้งสูงๆจริงๆจะเป็นแบบนี้นะแล้วเด็กๆบ้านผมก็ชอบมากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้ผมจะสอน3ท่าง่ายๆนะครับท่าแรกนะครับกระโดดตบก่อนนะครับกระโดดตบง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีครับ ท่าที่2เลยครับท่านี้จะยากนิดนึงท่านี้จะลดตรงท้องช่วงท้องนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านี้ผมทำประจำเลยตอนแรกๆทำแล้วก็จะหล่นๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าทำสักพักแล้วก็จะชินนะครับสลับข้างกันแบบนี้นะครับท่าที่3นี่ก็วิ่งขึ้นเขาเร็วๆนะครับก็สลับข้างกันแบบนี้ นี่ท่าที่3และท่าที่4แถมให้ไปนะครับถ้าทุกคนจะลดไขมันหน้าท้องนะครับท่าที่4นี้ดีมากเลยลูกสาวผมทำประจำนะครับ ลูกสาวผมทำประจำก็คือแบบนี้ จะช่วยตรงเรื่องหน้าท้องนะครับถ้าใครอยากออกกำลังกายในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ก็ทำตรงนี้ได้เลยนะครับเอาแถมไปอีก2ท่าผมทำไปด้วยพร้อมกันเลยก็คือ ตอนเช้าถ้าเกิดทำ10 นาทีจะมีเวลาเหลือนะครับ ก็จะวิดพื้นอย่างนี้ หรือไม่ถ้าคุณ อยากจะให้มันท้าทายมากขึ้นก็ทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ แล้วก็ ท่าต่อไป นี่เมื่อกี้นี้ bicep นะครับ แล้วต่อไปก็คือ tricep tricep คือตรงนี้ แม้วันนี้แถมเยอะเลย แค่นี้นะครับ โอเคก็แค่นี้นะครับถ้าเกิดสนใจ อันนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยรุ่นนี้นะครับรุ่น55นิ้วสีเขียวนี้นะครับเป็นแบรนด์ที่ผมนำเสนอนะครับ แบรนด์สมาร์ทสามารถสั่งซื้อได้ใน inbox ของผมนะครับมีราคาพิเศษส่งให้ทั่วประเทศนะครับโอเคสวัสดีครับมีเรื่องนึงนะครับผมอยากจะแนะนำตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักเร็วๆทำให้ร่างกายให้ทรุดทรงดีนะครับแล้วก็หน้าเด็กลงทุกวันเนี่ยแนะนำเลยนะตื่นเช้ามา10นาทีที่แทรมโพลีนเต้นอะไรไปก็ได้สนุกสนุกท่าที่ผมสอนมันไม่ได้ยากอะไรมากมายแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตแต่ก่อนผมวิ่งผมเดินผมอะไรมันไม่ได้ลดเลยนะแต่ว่าพอทำแทรมโพลีนแป๊บเดียวร่างกายลดลองดูนะครับผมอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกคุณนะครับสวัสดีครับ